ปลาหยัง ปลาหยัง ปลาดุก ปลาดุก อีใส่สวยๆ เลยพี่น้องครับ วัดหายสบายหูดังครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวสดใสนำพาพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งการวิธีหาอยู่หากินของแบบอีสานแบบดั้งเดิมใส่เบ็ดนะครับ ในช่วงข้าวกำลังตั้งกอพี่น้องครับ ฝนตก ช่วงฝนตก กำลังฝนตกนี่ ปลาเพิ่นสิขึ้นมาพี่น้องครับ ขึ้นมาเพื่อวางไข่ หรือถึงช่วงฤดูกลางเข้าพรรษา หรือว่าช่วงห่อข้าวนี่ ปลาสิลงพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นวางไข่แล้วปลาสิลง ช่วงนี้เพิ่นขึ้นมาวางไข่นะครับ เพื่อที่สิเพาะพันธุ์หรือว่าขยายพันธุ์ต่อไปพี่น้องครับ มื้อนี้เฮามารับชมบรรยากาศอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศ เพราะว่าบ่าวสดใสได้ใส่เบ็ดไว้แล้วนะครับ ประมาณ 20 กว่าหลัง เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันว่าเฮาสิหมานบ่คืนนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ติดแล้วพี่น้องครับ ดีเลยพี่น้อง ต้องไปเบิ่งกันครับ สิเป็นจังใด ข้างล่างพี่น้องเอ้ย ถืกแล้วพี่น้อง ถืกแล้ว ถืกแล้วครับ ปลาหยังเนาะบัดนี้ ปลาเข็งพี่น้องครับ ปลาเข็ง หลังนี้ปลาเข็งพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ปลาเข็งตัวใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย นี่ครับ นี่ นี่ครับ พี่ สดเด็ดครับ หลังแรกแหกหมานของเฮาพี่น้องครับ เรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ โอ้ นี่พี่น้องครับ ติดปลาขะแยงครับพี่น้อง นี่ น้องนี่ครับ กับตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ใส่พอได้เลยพี่น้องครับ เดี๋ยวอนุญาตปลดกันครับ พยายามหาเงินต่อครับพี่น้องครับ โอ้ นี่พี่น้อง เฮ้ย ปลาค่อครับพี่น้องครับ เฮ้ย สงสัยหลังนี้ติดปลาค่อพี่น้อง เฮ้ย ปลาค่อครับ หลังนี้ติดปลาค่อ ดี นี่พี่น้องครับ ปลาค่อครับ นี่ ตัวยังงามเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ ใส่สวยเลยครับ บรรยากาศน้ำไหลพี่น้องครับ น้ำไหลนี่ครับ ไปเบิ่งหลังอื่นต่อครับ หลังนี้สิมีลุ้นบ่พี่น้อง เฮ้ย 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 พี่น้องครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่นะครับพี่น้อง ปลาหยังครับ เฮ้ย ปลาติดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นมาเบิ่งว่าปลาหยังถืกพี่น้อง ขออนุญาตวางกล้องก่อนครับ อนุญาตวางกล้องก่อน ปลดปลานะครับ นี่สิขึ้นมาเบิ่ง เฮ้ย ปลาเข็งครับ หรือว่าปลาหมอนั่นเองพี่น้อง ติดปลาหยังเนาะพี่น้อง ต้องลุ้นนำกันพี่น้องครับ ลุ้นนำกันครับ ปลาหยัง ปลาหยัง นี่ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุก อีใส่สวยๆเลยพี่น้องครับ นี่ ปลาดุกครับ ตัวงามเลยพี่น้อง นี่ครับนี่ มึงชัดๆเลยพี่น้องครับ ปลาดุกใส่สวยครับ สุดยอดเลยครับ ขออนุญาตปลดก่อนนะพี่น้อง เล่นกันต่อครับ เฮ้ย หลังนี้มีปฏิกิริยาเลยพี่น้อง ปลายังครับ ปลายัง นี่ อุ้ย ปลายังครับ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะพี่น้อง นะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับ โอ้โห เห็นกันไหม เอา ปลาช่อนครับ ปลาค่อน้อยครับพี่น้องครับนี่ ครับ ปลาค่อน้อยครับ รุ่นนี้ผมสิบ่เอานะพี่น้อง รุ่นนี้ผมสิปล่อยเพิ่นครับ ให้เพิ่นใหญ่ ถือว่ายังบ่ใหญ่นะครับพี่น้องครับเนี่ย อ่ะ ปล่อยเพิ่นไปครับ เดินมาสักพักแล้วพี่น้องครับ เฮ้ย หลังนี้ถืกยังพี่น้อง เฮ้ย ปลากระแยงครับ นี่พี่น้อง ปลากระแยงนะครับ ปลากระแยงถืก นี่นะครับ กระแยงก็เอาครับ นี่ ติดให้พี่น้อง นี่ครับ ปลากระแยงครับพี่น้อง นี่นะครับ ปลายังมาติดน้องพี่น้อง สงสัยปลาขาว <laughs> โอ้ ปลาขาวก็ถืกพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียน ปลายังพี่น้อง โอ้ พัน แม่นหลุดแล้วบ่ครับ อ๋อ ปลาน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาตะเพียนหรือปลาขาวน้อย โอ้ ตะเพียน ปลาขาวครับ สงสัยคืนนี้สิเจอแต่ช็อตน้อยๆนะพี่น้อง นี่ครับ ตึกปลายัง ปลาตะเพียนไปดูเนาะ นี่ดึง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 อยู่พี่น้องเห็นบ่ เฮ้ย นี่ครับ อุ้ย ปลาตะเพียนพี่น้อง อี นี่ครับ นี่ ใส่สวยเลยครับพี่น้องครับ ปลาตะเพียนนะครับ เห็นไหมครับ ปลาไหลครับเนี่ย ตัวงามอยู่เด้พี่น้อง ตัวงามอยู่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ ปลาไหลครับ นะครับ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยหลายครับพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย ปลาหยังครับพี่น้องครับ เฮ้ย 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 ปลาหยังครับ ปลาหยังพี่น้อง เฮ้ย ปลาดุกครับพี่น้องครับ นี่ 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 ปลาดุกน้อยครับ เฮ้ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ปลาดุกครับ สุดยอดเลยครับ ใส่งามๆ พี่น้อง ขออนุญาตปลดก่อนครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ โอ้ ก็ได้หลายแต้มอยู่ แต่ว่าบ่มีตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ บ่มีตัวใหญ่ มีแต่ตัวน้อยๆ พี่น้องครับ ก็ถือว่าหมานเติบครับ ช็อตนี้ถือว่าหมานเติบ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีตัวใหญ่พอได้ป่น อีสานบ้านเฮาก็พอส่ำนี้แหละพี่น้องครับ อยู่แต่ว่ามีความสุขบ้านเฮาก็พอส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวหยังมากมายก็บ่ได้นะครับ <laughs> ว่าก็มีความสุขกับการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ นะครับ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดอิหยังแล้ว เฮ็ดแล้วมีความสุขนะครับ ก็ทำไปพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวสดใสขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เบิ่งปลาที่บ่าวสดใสใส่ได้พี่น้อง นี่ครับ ใส่เบิ่งปลาพี่น้อง นี่กะบ่ได้หลายนะครับ กะพอได้กินพี่น้องครับ พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ความสุขเป็นของพี่ของน้องครับ เงินทองใส่นำกัน อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆ รวยๆ กันสุผู้สุคนนะครับ มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสดใสทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วัดหายสบายหูหนัง สวัสดีครับ